โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะฮะ เราจะมา รีวิวปืนกันนะ กับรหัส จี เอฟ หน้าเกงขาม หนึ่งดอกสองจุดนะฮะ รีวิวไปแต่ปืน ตัวละครไอเทมไม่รีวิวไปแล้วคนลบหมดทุกอย่าง มา กันเลยนะฮะ ก็ อย่างแรกคือปืน เค สอง นะฮะ เค ทู นั่นเอง ความแรงของเขาก็จะอยู่ที่แปดเอ้ยความแรงของเขาก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดนะฮะ แต่ แปดสิบ ห้าสิบแปด สองบรรทัดผมไม่รู้ว่าคืออะไร จะดูดีกันเลยดีกว่า นี่นะจะคือ ไรเฟิลจู่โจมคือ เอ เค สี่เจ็ด นะฮะสีทองความแรงสามความแรงอยู่ที่สามสิบสาม นะฮะ จี สามหกสี่ เอส แอล ความแรงอยู่ที่ยี่สิบห้าก็ถือว่าแรงนะไรเฟิลจู่โจม ไรเฟิลจู่โจมนะครับ เนี่ยที่เด่นสุดคืออาร์ค นี่เลย ความแรงอยู่ที่ยี่สิบแปด อยู่แล้วแต่คนเล่นเป็นความแรงไม่แรงต้องบวกกระสุนด้วย นะฮะ นี่เลย เออ ไม่ดิ ไม่ยี่สิบเจ็ด เจ็ดสิบห้าไม่ความแรงก็เป็นแบบนั้นนะความแรงประมาณนั้น มา มาที่ปืน เอ็ม สี่ เอส อาร์ สิบหก เวลหนึ่งนะฮะสองวัน ความแรงอยู่ที่ยี่สิบแปดนะฮะ อาร์ เอ สาม ไอ จี ไอ ซี นะฮะ <coughs> อยู่ที่สามวันความแรงอยู่ที่ยี่สิบหกกันยี่สิบหกวันนะฮะไอ้ความแรงอยู่ที่ยี่สิบหกเปอร์ ระหว่างอาร์นี้กับอันนี้ อันนี้แรงกว่านะแต่อันนี้ลดลง <coughs> ขอโทษนะ ไปหน่อยไปหน่อย <coughs> มา เอ เค สี่เจ็ด เอส แอล บวก อี วี สามสิบสามนะฮะความแรงอันนี้สามสามเท่ากัน ยี่สิบสี่เฮ้ยความแรงถือว่าแรงใช้ได้ อันนี้ก็ยี่สิบแปดเท่าเท่ากันกับอันเนี้ย มาต่อไปฮะ เอ เค ไอ ซี สิบหก สิบสามความแรงอยู่ที่สามสิบสาม ต่อไป ปืนอะไรไม่รู้แต่เป็นบูอะ แต่ <coughs> เป็นของบูความแรงอยู่ที่ยี่สิบห้าความแรงอยู่ที่ยี่สิบห้านะฮะ เอส ซี สองพันสิบ อยู่ที่สามสิบเปอร์เซ็นต์ในความแรงของของปืนรุ่นนั้น เอ เอ็น เก้า ความแรงอยู่ที่สามสิบเอ็ด น้อยกว่า เอ เค นะฮะนี่ นี่ฮะ อ่ะ ต่อไป อาร์ค Cupid นะฮะ ความแรงอยู่ที่ยี่สิบแปดเท่าเท่ากันกับ อาร์ค ทั่วไปนะฮะ อาร์ค ที่บนเน็ตก็ยี่สิบแปดเหมือนกัน ต่อไป Arc Diamond นะฮะ Arc Diamond ก็คือผมชอบมากเลยแต่ผมไม่เปิดดีกว่า อ่าต่อไปปืน ความแรงอยู่ที่สามสิบสามเฮ้ยสามสิบ ปืนอะไรไม่รู้แต่ตัวเองแต่ที่รู้เขาสร้างมันสวยมาก แต่เขาสุดว่าแรงมากเลย ใช่นะใช้อยู่ โอเคผมขอกลับกลับมาใช้เป็น Arc แล้วกันอ่ะ สดมาก Arc จะเยอะนะเนี่ย Arc เยอะมาก ต่อไปปืน ไอรอนแมนผมชอบเรียกว่าไอรอนแมนสีเหมือนดิ อ่ะ ยี่สิบแปดเท่ากันห้าวัน อาร์คสายฟ้าความแรงอยู่ที่ยี่สิบแปดเท่ากันนะฮะยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่ได้เปิดใช้ เอ็ม พี เจ็ด โอ้โหโคตรเกรียนนะเขาบอกโคตรปืนนี้โคตรเกรียนมาก อันนี้ไม่ต้องถามฮะ รู้มัน คิด แบ็คนะฮะยี่สิบเอ็ด ระหว่างคิดแบ็คกับคิดอีสปอร์ต นะฮะ ก็ถือว่าเท่าๆกันนะแต่ผมว่าคิดแบ็คสวยกว่า อ่ะคิดอีคิดอีสปอร์ตมันเล็กนะฮะคิดเนี่ยอันนี้ใหญ่กว่าเยอะ เห็นไหมคิดอีสปอร์ตเล็ก เนี่ยที่ยกเลยระหว่างคิดอีสปอร์ตกับคิด อ่ะอีสปอร์ตกับคิดนี้ อีสปอร์ตเล็กกว่านะสังเกตดีๆสังเกตดีๆ เห็นไหม สังเกตมุมเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไปอีสปอร์ตแล้วต่อไปคิด ไอ ซี สามพันเอ ไอ ซี นะฮะ ความแรงอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด พอๆกับแบ็คนะฮะ คิดบู ความแรงเท่ากัน อันนี้พอๆกับอันนี้ อันนี้ก็พอๆกันกับ อันนี้ นี่ความแรงก็ยี่สิบสองพอๆพอๆกับคิดบูกับอีสปอร์ตนะฮะ อันนี้ก็จะ หน่อยๆอ่ะ ก็ เท่าๆกับบูอ่ะเออ ต่อไป พี เก้าศูนย์แรงยี่ เออยี่สิบเอ็ดนี่ก็ยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน ไปต่อไปเอานบันนะฮะความแรงอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีอยู่ศูนย์ แปดสิบเอ็ดนะฮะนี้เจ็ดสิบแปด เชลแท็กเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าเหมือนกันนะ เชลแท็กเก้าห้า นี่เก้าห้าเหมือนกัน เอ วัน เก้าห้า ต่อไปบาเลตครับความแรงอยู่ที่ร้อยสุดเลยนะฮะอยู่ที่ร้อยสุด ต่อไป ลูกซอง W เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ด W จุดนะฮะ ความแรงอยู่ที่สิบแปดร้อยนะฮะ แต่ตาศูนย์หมดเลย ฝั่งเดียวศูนย์หมด นี่ก็ศูนย์นะฮะร้อยเหมือนกัน ลูกซองนี่ร้อยหมดฮะยกเว้นอันเนี้ย ด้านล่างยี่สิบแปดสังเกตด้านล่างครับตรงยี่สิบหกนะครับคำว่า F R F I R E นะฮะ เนี่ยอันนี้จะมีศูนย์ นี่ก็ศูนย์นะฮะอันนี้ก็ศูนย์ยกเว้นอันเนี้ยไม่ยี่ยี่สิบหกเลยไม่ศูนย์ ต่อไปพกนะ โอ้ อื้อหือใช้ได้ฮะพก พกเนี้ยถือว่าแรงแต่มันจะกลหน่อย ครับต่อไปมีด พันหนึ่งพัน อยู่ได้สามปี น่าจะสามปี ต่อไปนะฮะ มีดลิงนะฮะผมชอบมากเลย แรงมากมาก ตีสองทีตาย อันนี้ก็แรงนะฟันสองครั้งตายเลย นี่นะฮะ นี่นี่สลับมืออันนี้จะเล็กกว่าอันนี้จะใหญ่กว่า ระเบิด อัตราแรงอยู่หกสิบห้า นี่นะฮะนี่ครับนี่ฮะ โอเคผ่านไปหกนาทีแล้ว รีบๆรีวิวหน่อยแล้วกันอ่ะ เนี่ยก็ดูตามไปเรื่อยๆนะฮะนี่เลย นี่ฮะ ดูไปนะ โอเคไอเทมก็ไม่ต้องรีวิวนะฮะ โอเคครับก็ ขอจบการรีวิว รหัสนี้ นะฮะแต่ฉายาผมไม่รีวิวดีกว่า ผมฉายาฉายาของผมกากมากมาก เสียงสูงอย่าสงสัยนะฮะ โอเค ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะฮะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับ บู พี บี นะฮะ UnrealPB นะฮะ นี่เลย อ่ะลืมบอกไป หน้ากากเสือธรรมดานะฮะ หน้ากากเสือโคร่งจะบวก สามเปอร์เซ็นต์ หน้ากากเสือเสือโคร่งกับหน้ากากเสือขาว แตกต่างกันนะเสือโคร่งบวกยี่สิบสี่ไอ้บวกสามเปอร์ เสือขาวบวกสี่นะแรงกว่าด้วย โอเคครับก็แค่นี้นะกดติดตามกด subscribe นะฮะ โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ กดติดตามเลยนะครับ